สวัสดีครับ และคาบวันนี้ก็จะเป็นการคูณจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งการคูณเราเรียนมาในช่วงประถมแล้วนะครับ การคูณกับการหารใช้หลักการเดียวกันทั้งหมดนะอาจจะเป็นตั้งคูณแบบยาว หรืออาจจะเป็นคูณไขว้อะไรแบบนี้ หรือการหารสั้นหารยาวนะครับ ซึ่งการคูณถ้าเป็นเรื่องจำนวนเต็ม มันก็จะต้องโยงไปที่ว่าการคูณจำนวนเต็มศูนย์ด้วย การคูณจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกด้วยนะครับ ซึ่งครูก็มีหลักการมาให้นะครับ จดไว้ตรงไหนก็ได้นะ หน้าแรกนี้เดี๋ยวจะให้ลองทำเองนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไปหน้าที่ 2 จะพาทำหน้าที่ 2 แล้วก็ย้อนกลับมาทำหน้าแรกนะครับ หน้าแรกนี้ก็คือให้นำ 20 ข้อนี้หาผลคูณนะ เขียนมาตรงนี้ก็ได้นะครับ 63 คูณ 24 ได้เท่าไหร่ เขียนมาตรงนี้นะครับลบ10คูณลบ6ได้เท่าไหร่เขียนมาไว้ แล้วก็ดูว่าข้อใดเป็นลบ ข้อใดเป็นบวก ข้อใดเป็นจำนวนเต็มศูนย์ คือคำตอบที่เราเขียนมาตรงนี้นะครับ สมมุติว่า 0 คูณลบ1มีค่าเท่ากับ0ดังนั้นเขียนมาว่าข้อ 5 นะครับ ข้อ 5 คือเป็นจำนวนเต็มผิดข้อ 5 เป็นจำนวนเต็มศูนย์ก็เขียนมาตรงนี้นะครับว่าเป็นข้อ 5 แบบนี้ทีนี้หลักการนะครับ หลักการคูณกับการหารใช้อันเดียวกัน ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวก กับจำนวนเต็มบวก คูณกันครูเขียนมาก่อน ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มลบคูณกัน หรือเป็นจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มบวก หรือเป็นจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบ คำตอบที่ได้จะไม่เหมือนกันนะครับ บวกคูณกับบวกคำตอบที่ได้จะเป็นบวก บวกคูณกับลบคำตอบที่ได้เป็นลบ หรือลบคูณกับบวกคำตอบที่ได้เป็นลบ และลบคูณกับลบคำตอบที่ได้เป็นบวก หลักการจำง่ายๆคือ ถ้าตัวที่เหมือนกันคูณกันคำตอบเป็นบวก นี่ลบกับลบเหมือนกันคูณกันคำตอบเป็นบวก แต่ถ้าตัวที่ต่างกันคำตอบจะเป็นลบ นี่คือหลักการจำนะครับ จดไว้ตรงไหนก็ได้ เหมือนกันหารเราก็จะใช้หลักการนี้นะ ดังนั้นคาบนี้เดี๋ยวจะเป็นการคูณก่อนแล้วกันเปิดไปหน้าต่อไปนะครับ มาดูที่ตรงนี้ลบ4คูณกับ4นะครับ ลบตัวลบคูณกับตัวบวกคำตอบที่ได้ต่างกันใช่ไหมคำตอบที่ได้ต้องเป็นลบ นั่นหมายความว่าเรานำมาเขียนนะครับ แสดงวิธีทำคำตอบที่ได้เป็นลบใช่ไหม หมายความว่าเราจะเขียนเป็นลบวงเล็บเปิดปิดไว้ แล้วก็เอาตัวเลขคูณกันปกติแบบนี้4คูณ4เป็น16 ก็ได้เป็นลบ16 เสร็จแล้วนะครับ นี่คือการคูณยกตัวอย่างเพิ่มเติมเป็นข้อ2 ลบ3คูณ11เหมือนกันนะครับตัวลบ คูณกับตัวบวกคำตอบที่ได้ต้องเป็นลบ นะดังนั้นสิ่งที่เราต้องจำคืออันที่ครูเขียนให้นะครับอันที่ครูเขียนมาให้ตรงนี้ เนี่ยสิ่งตรงนี้ที่เราต้องจำเราจะใช้ยันจบม.6 ใช้ยันเรียนมหาลัยเลยนะครับ อ่ะ ลบคูณกับบวกต้องเป็นลบนั่นหมายความว่า คำตอบเป็นลบแน่นอนเอาตัวเลขมาคูณกันเฉยๆ3คูณกับ11นะติดลบไว้ข้างหน้าวงเล็บก็จะเป็นลบ33แบบนี้ ทีนี้ในหลักการคูณ เดิม ทุกคนเข้าใจว่าการคูณต้องมีเครื่องหมายคูณใช่ไหมไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเครื่องหมายคูณเราก็บอกได้ว่าเป็นการคูณอย่างเช่นข้อ3ข้อ3ไม่มีเครื่องหมายคูณเลยแต่อันนี้มันอ่านว่าลบ9คูณ12หมายความว่าอะไร ถ้าเป็น วงเล็บชนกับตัวเลขแบบนี้ นับว่าเป็นการคูณกันอยู่ หรือวงเล็บชนวงเล็บก็ได้ลบ9คูณกับลบ12แบบนี้ ก็จะนับว่าเป็นการคูณ นี่คือหลักการคูณไม่จำเป็นต้องมีเครื่องหมายคูณหรือเขาจะใช้อีกสัญลักษณ์หนึ่งคือจุดตรงกลาง อย่างเช่นข้อ4เปิดไปดูข้อ4นี่ไม่ใช่สัญลักษณ์เป็นคูณแต่เป็นจุดที่อยู่ตรงกลาง อันนี้ก็จะเรียกว่าการคูณได้เหมือนกัน หมายความว่าเป็นลบ50คูณกับ ลบ12ดังนั้นอย่าเพิ่งตกใจว่าไปเจอโจทย์เอ้ยทำไมมีจุดตรงกลางอันนี้คือการคูณ นะหรือข้อ4เอ้าไม่มีเครื่องหมายสัญลักษณ์บวกลบคูณหารเลยแต่เป็นวงเล็บชนกันก็คือการคูณเหมือนกัน ดังนั้นข้อ3นี้ก็เขียนได้เป็น ลบ9คูณกับ12ลบ9คูณกับ12ซึ่งตัวหนึ่งเป็นลบ คูณกับตัวหนึ่งเป็นบวกคำตอบที่ได้ต้องเป็นลบ ดังนั้นก็จะเป็นลบ9คูณ12ก็จะได้เป็น9คูณ12เท่ากับ108ข้อนี้เลยตอบลบ108แบบนี้ ยกตัวอย่างเพิ่มเติมก่อนที่จะให้ทำเองแล้วก็หน้าแรกลองทำเองดูนะครับ ข้อ9แล้วกันข้อ9ดูจะงงๆหน่อย ข้อ9จะมีเครื่องหมายบวกมาด้วยไปโยงเรื่องการบวกจำนวนเต็มมาด้วยนะครับ ทำในวงเล็บทั้งสองวงเล็บ ครูโยงจากข้างบนมาเลยแล้วกัน11คูณ4มีค่าเท่ากับ 44 บวกกับ 11 คูณลบ 4 ตัวหนึ่งเป็นบวก ตัวหนึ่งเป็นลบ คำตอบต้องเป็นลบ ดังนั้นครูใส่ลบไว้ ครูใส่ลบวงเล็บใหญ่ๆไว้ ลบกับ 11 คูณ 4นี่เป็นแบบนี้ ลักษณะการเขียนแสดงวิธีทำเราจะเขียนแบบนี้อันนี้คือเท่ากับ เดี๋ยวครูไล่เท่ากับลงไปข้างล่างแบบนี้แล้วกัน ดังนั้นในวงเล็บใหญ่นี้ เคลียร์ให้เสร็จก่อนนะครับ ก็จะเป็น 11 คูณ 4 ได้เป็น 44 ใส่ลบไปข้างหน้าด้วย ดังนั้นจะเป็น 44 บวกกับลบ 44โยงย้อนกลับไปเป็นการบวกจำนวนเต็ม 44 บวกกับตัวลบ ต่างกันใช่ไหม อันนึงเป็นบวก อันนึงเป็นลบ นะให้เอาตัวเลขมาลบกัน 44 ตั้งลบกับ 44 ใส่วงเล็บเปิดปิด เราจะใส่บวกหรือลบดี ให้ดูตัวเลข 44 เหมือนกันอยู่แล้ว ดังนั้น จะใส่เป็นลบหรือบวกก็ได้ เพราะมันเป็นตัวเลขเดียวกัน 44 ลบ 44 มีค่าเท่ากับ 0 ข้อนี้ตอบ 0 นะครับ โอเค ข้ออื่นจะลองให้ทำดูนะครับ สงสัยตรงไหนก็เปิดย้อนกลับไปดูข้อ 1 2 3 ได้นะครับ แล้วก็ จำตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าวิดีโอหน้าเรื่องการหารเราก็จะใช้หลักการนี้เหมือนกันนะครับ โอเค ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ